ใจวิวานเสียงเอินไปนำสายลม โอ้ลมลมลมบ่ลมพัดพาเอาหนาวมานี่นำพัดมาบัดใดน้ำตาไหลล้นต้องมาตำสาวมุกดาหารลงคำหวานไอมัน
กระสือเลย กระหังกระสือ ยี่สิบครับ ยี่สิบยี่สิบเก้าชายครับอันดับที่หนึ่งครับ ห้ากิโลเข้าเลนขวานะครับสีพรมสีฟ้านะครับ สิบเก้าครับมินิสิบเก้าชาย นะครับครบแล้วโอเคครับ สี่สิบสี่สิบเก้าชายครับ
โอ้ผ่านไปแล้วหลายร้อยคนเลย
ช่างภาพจากชัตเตอร์รันนะครับก็
อันดับที่หนึ่งครับ
อยู่ประจำนะครับใน
เห็นแล้วไปเอ้ย
สี่สิบชายครับ
หลายๆจุดนะครับ
แม่นหากะเมาเขามาก็เติม
ท่านสามารถเข้าไปติดตามนะครับภาพบรรยากาศนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นการมอบรางวัลการแข่งขันในประเภทมินิมาราธอนรุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีชายโดยท่านสวจุฑารัตน์นินเปรมสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดมุกดาหารครับลำดับที่สามครับนายอภิชาติชามณีครับจากร้อยเอ็ดครับ และอันดับที่สองครับนายเนินปากหวานครับท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลคำบกอำเภอคำชะอีครับ และชนะเลิศของมินิมาราธอน ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีชายครับนายสุภาพวงพัฒนาวุฒิครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารครับ กับและขอเรียนเชิญท่านสวนะครับด้านบนโพเดียมนะครับถ่ายภาพร่วมกับนักกีฬาครับ โดยท่านสสนกรชารีพันธ์ครับลำดับที่สามครับนายบรรลือศักดิ์สุรีนักวิ่งจากคำชะอีครับขอเสียงปรบมือให้กับนักวิ่งเจ้าถิ่นของเราด้วยนะครับลำดับที่สองครับร้อยตำรวจเอกสุรชาติเหล็กศรีไทยชมรมวิ่งเมืองแก้วมุกดาครับ และผู้ชนะเลิศนะครับนายรักพิรมกลางประพันธ์ชมรมเดินวิ่งรักภูเจ้าก้อครับ แล้วก็ขอเชิญท่านสสนกรชารีพันธ์ครับถ่ายภาพร่วมกับนักวิ่งครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอกล้องนี้หน่อยนะครับหนึ่งสองสาม